ลดฝ้าอย่างเห็นผลปลอดภัยผิวไม่บางด้วยสารสกัดเด็ดตัวนี้ วันนี้เกดจะแนะนำนะคะ เป็นสารสกัดเด็ดที่ถ้าใครเนี่ยเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำต้องหาเลยนะ สารสกัดตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆ ผิวไม่บาง หยุดใช้หน้าไม่ดำด้วย คืออะไรติดตามกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ สารสกัดตัวนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือสารสกัด Alpha arbutin Alpha arbutin เนี่ยทำจากพืชก็คือจะมีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงนะคะ ทีนี้กระบวนการที่เขาจะไปลดเม็ดสีเมลานินทำยังไง ข้อแรกเลย เขาจะตรงไปยับยั้งกระบวนการออกซิเดชันในร่างกายของเรา กระบวนการตรงนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่ไปยับยั้งเม็ดสีเมลานินใต้ผิวของเรานั่นเอง ให้เรายกตัวอย่างง่ายๆ เปรียบกับผลไม้ เช่นมะม่วงนะคะ เวลาเราปอกเปลือกมะม่วงออกแล้ววางทิ้งเอาไว้โดนอากาศ มันจะเกิดกระบวนการออกซิเดชันอากาศเข้าไปปุ๊บ ผิวเลยเห็นเลย เนื้อที่เราปอกออกมาตรงนี้ สีเปลี่ยนผิวคล้ำลง นั่นแสดงว่าเกิดอาการออกซิเดชันไปเรียบร้อย ตัว Alpha arbutin นี่แหละค่ะ ไปยับยั้งตรงนี้ทำให้ผิวของเราไม่คล้ำขึ้น แล้วก็ตรงไปที่เม็ดสีเมลานินไปยับยั้งไม่ให้กระตุ้นให้มันเข้มขึ้นนะคะ จึงไม่เกิดฝ้าหรือว่าฝ้าจะได้ไม่ลามไม่เยอะ 2 ค่ะ Alpha arbutin เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสมสามารถใช้ได้ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ปลอดภัยมากๆเลย และตัว Alpha arbutin เขาก็มีบทวิจัยมาด้วยว่าการที่ใช้อยู่เป็นประจำใช้ต่อเนื่องไม่ทำให้ผิวบาง ใช้แล้วเราออกแดดจะไม่แสบแดง จะไม่เหมือนการกัดลอกมันจะดีกว่ากลุ่ม AHA หรือ BHA นะคะในการผลัดเซลล์ผิวข้างนอก แต่ตัวนี้จะไม่บางเลย ไม่ทำให้ไวต่อแสงฝ้าก็จะไม่เข้มขึ้นด้วย และอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการหยุดใช้หลายคนเนี่ยสงสัยว่ามันดีขนาดนี้หยุดใช้หน้าจะดำไหมหยุดใช้เขาก็พิสูจน์มาแล้วว่าหน้าไม่ดำไม่คล้ำแต่ในเมื่อผิวหน้าเราดีแล้ว ทุกคนเลยเวลาที่เราดูแลฝ้าผิวหน้าดีอย่าชะล่าใจ เพราะว่าพอดีแล้วแรงยังไงเราต้องทาครีมกันแดดค่ะ ต้องมีการป้องกัน ไม่ใช่ว่าทา Alpha arbutin หรือว่ามีการดูแลเรื่องของฝ้า จนฝ้าจางระดับหนึ่งที่เราพอใจแล้ว ทิ้งเลย กันแดดก็ไม่ต้องทา ไปลันลาทะเลได้ ไปออกแดด ไปตากแดดให้แบบลุยสุดๆ แบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวเราโดน UV ไม่มีเกราะคุ้มกัน ไม่ได้ทาครีมกันแดด มาเลยนะ เม็ดสีเมลานินมันจะมาทันที ฝ้าคุณก็จะเข้มขึ้นทันที มันเป็นวัฏจักรแบบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรที่วิเศษแบบโหอยู่เป็นเกราะคุ้มกันตลอดชีวิตไม่ใช่ขนาดนั้น เขาดูแลได้ในกระบวนการที่ลดฝ้าแล้ว เห็นผลปลอดภัย ไม่ทำให้ผิวบาง ไม่เกิดเอฟเฟกต์พวกนี้ แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ถูกวิธีนะคะ ด้วยการทาครีมกันแดดด้วย และไม่ ไปอยู่กลางแจ้งนานๆ ถ้ารู้ว่าผิวเราเนี่ยค่อนข้างจะ sensitive ต่อแสงแดดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ และ Alpha arbutin ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดที่หลายๆแบรนด์ทั่วโลกแบรนด์ดังเนี่ยนิยมใช้ เพราะเนื่องจากว่าเห็นผลปลอดภัย แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยไม่เกิดเอฟเฟกต์ก็คือเรื่องของผลข้างเคียงอื่นๆดังนั้นเราเองก็มีนะคะที่จะแนะนำด้วยของ KETHY ตัวนี้เลยค่ะที่เราใส่ Alpha arbutin เข้าไปด้วย ก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน Alpha arbutin เนี่ยเราใส่อยู่ในนี้ เพื่อช่วยยับยั้งเรื่องของกระบวนการออกซิเดชันต่างๆ เอนไซม์ที่กระตุ้นฝ้านะคะ นอกเหนือจากนั้นเรายังใส่กลีซินซอจา จากสารสกัดถั่วเหลืองที่ไปช่วยเรื่องฝ้าด้วย ตัวไหนอีก tranexamic acid ตัวนี้ก็คือเข้าไปตรงเข้าไปยับยั้งจุดต้นตอของฝ้า ถือว่าเป็นตัวที่บวกรวมเลยนะเรื่องของฝ้า อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรากชะเอมเทศ ตัวนี้นิยมกันมากๆ Licorice Root Extract นะคะที่ช่วยเรื่องฝ้า นี่เลยอยู่ในขวดนี้เลยที่เรามาผสมผสานลงมา แต่การดูแลฝ้าหน้าแห้งไม่ได้ เราก็จึงจะต้องมีการเพิ่มเติมน้ำให้กับผิวด้วย ให้ผิวเราแข็งแรงด้วย ด้วย Saccharide Isomerate ที่ทำให้ผิวของเรานะกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง รวมไปถึงมีวิตามิน B3 B5 ให้กำแพงผิวของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ผิวไม่แข็งแรงทาครีมอะไรก็จะไม่ติด ทาเซรั่มดีแค่ไหนก็จะไม่ซึม จึงต้องมีตัวพวกนี้เข้ามาช่วย และมี allantoin ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ค่ะสำหรับผิวคนที่แห้งกร้านมากๆ ทาครีมแล้วไม่ค่อยรับครีมนะคะ เราจึงมาใส่ในนี้ด้วย นอกเหนือจากนั้นริ้วรอยเราก็เห็นความจำเป็นว่าคนที่ดูแลเรื่องของฝ้ามักจะมีอายุ 40 บวก และมีปัญหาเรื่องหน้าแห้งริ้วรอยเพียบ เราจึงมีตัวไฮยาลูรอนเพื่อเพิ่มคอลลาเจน และตัว Wrinkle Fill เพื่อทำให้ริ้วรอยร่องลึกๆต่างๆ มันตื้นขึ้นค่ะ ผิวกระชับขึ้น แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหาตัวดูแลฝ้าเด็ดๆดีๆ แนะนำเซรั่มขวดนี้เลย ใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ2ทา3จุดที่มีฝ้ามีกระตัวกันแดดอีกตัวที่ขาดไม่ได้ตัวเด็ดเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นฝ้าหรือยังไม่เป็นฝ้าก็ต้องใช้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเข้าได้ทุกสีผิวด้วย และขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ทาในปริมาณ 2 ข้อนิ้วยังใช้ได้เป็นเดือนนะคะ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงเกดแนะนำตัวนี้ค่ะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ช่วยลดสิวลดฝ้าได้ด้วย ล้างหน้าเสร็จ feeling หน้านุ่มมาเลยนะคะ กับชุดนี้เซตนี้ 3 ชิ้นในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ